สวัสดีครับพบกับ ผม
Can we talk?
เนโกชิอีกแล้วกับOCTODAD DADLIEST Catch นะไม่ใช่ Dead ดิ Dadliest ครับความเป็นพ่อครับพ่อยิ่งใหญ่ ตืดึมตึมตืดึมตืดึมตึ ม
Hey, let's, well,
แล้วก็หลังจากที่เราไป เจอกับลูกเรา
we're alone without the kids for once.
สองคนแล้วคือทอมมี่กับสเตซี่เอ้ยทอมมี่กับสเตซี่แล้วมาเจอส
Honey, we should really talk.
กาเลตแล้วนะ เราต้องมาเจอคริสเตียนไพรส์ อ๋อต้องเล่นเกมเพื่อของรางวัล
Someday I'll be strong enough to pull.
I wonder what our lives will be like once our kids grow up and move away. Maybe we'll finally have time to travel.
นี่ก็พยายามดึงเหลือเกินเนี่ย
I thought the aquarium was more educational.
ผมต้องได้รางวัลให้ได้เนี่ย ดึง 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 ปัก ต้องดึงให้ได้ครับผมรู้วิธีการดึงที่ดีแล้ว ลงมา ดึงดิ แล้วก็วิ่งออกมาฮะแล้วก็ เย้ได้แล้ว โอเคฮะก็ จากที่ผมอ่านนะตรงนี้มันผมต้องเอาของรางวัลจากพวกเกมเซ็นเตอร์เนี่ยไปให้คุณภรรยาเราให้ได้ 7 ชิ้นนะฮะก็ โอเค แต่ละชิ้นหนึ่งนะ
These strange incidents keep happening and you brush them off like they're nothing. Like when your foot got caught in the ceiling fan, or when we ran out of printer ink and you just made more.
ก็ คือเท่าที่อ่านนะ เหมือนกับว่าคุณภรรยา
And I keep buying you toothbrushes and then finding them in the trash.
เราจะ ปั๊มเหรอคุณภรรยาเราเขาจะนั่นแหละเขาจะกังวลนะว่าเราทำเหมือนกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะพวกแบบว่าเรื่องต่างๆว่าจะเป็นเรื่องวุ่นวายหรือไม่ก็ อาจว่าโดนรั้วบ้านพังอะไรเงี้ยเขาก็เลยกังวลอะไรนิดหน่อยแล้วก็เลยต้องทำให้เธอมีความสุขนะในการ เอาของรางวัลไปให้เธอ ว่านี้ผมปกตินะ
There was that time you were fixing the sink and the disposal came on, but you wouldn't go to the hospital, yet somehow your arm looks good as new.
โอเคผมจะไม่สนใจเธอ
Are you ever going to explain that? <laughs> I don't think turtles can really do that.
ต้องได้ 20 ฟุตเหรอฮะ แม่งพอหมึกคนเลยแบบ คงทำได้นะแต่20 แต้มเนี่ย เฮ้ยอีก3อัน2อัน เอ๊ะได้แล้วฮะของรางวัล โอเคได้แล้ว3ชิ้น คือที่เล่นเนี่ยไม่ใช่ว่ารีบนะเว้ยแต่ว่า ไม่ใช่ว่ารีบเลย ไม่ได้รีบเลย เราก็เล่นไปเรื่อยๆเราสนุกของเรา <laughs> สกาเลตพูดอะไรไปแล้วก็ปล่อยเธอพูดไปนะ เอ้ยขอโทษ ผมมีเต่ามาให้
I don't get it.
ฉันไม่ เข้าใจเลย
You love the ocean, but you seem to hate the aquarium.
คุณชอบทะเลคุณชอบแบบว่าชอบทะเลแต่ทะเลพวกนี้ป่ะแต่ทำไม เหมือนกับว่าคุณไม่อยากมาที่นี่ อ๋อเรากลัวปลาฉลาม
Stacy would be so happy if she could see you. You know, she thinks you hate dolphins.
เฮ้ยชุดบาสด้วยนี่เซียนชุดบาสเนโกชิเอา ผมว่าผมทำอย่างนี้ดีกว่าไหม ไงวะเนี่ย ทำไงชุดลงดีวะเนี่ย เอา กูจะทำยังไงชุดลงเนี่ย เดี๋ยวนะ ต้อง calculate นะต้องคำนวณ ทฤษฎี fuck ยากมาก ลงแล้วไงล่ะ ต้องแข่งกับไอหานี้ใช่ไหม อ๋อ get six ครับ6แต้ม6แต้มเท่านั้นพยายามเข้า ผมทำได้ ผมทำได้ครับผมชื่อได้ผมทำได้ดิ ทำได้แต่อาจจะนานหน่อยทุย นี่ไง นายก็นายเป็นใครอ่ะนายชุดไม่เข้าไอ้คนข้างๆเนี่ยโอ้จะแข่งกับเราเหรอพลาดแล้ว <laughs> ก็โอเครู้สึกว่า ทางนี้ก็ไม่มีอะไรครับให้เราเล่นไปสนุกสนานฮ่าๆแล้วมั้ง อุ้ยลงด้วย high shot high angle อยากเล่นบาส ใครก็ได้พาไปเล่นบาสที เพื่อนไม่พาไปเล่นบาส เสียใจ โอเคฮะจะเสร็จแล้ว ก็ คงจะเล่นจนจบอะ OCTODAD แต่ผม ตอนที่โหลดมาตอนแรกอะเกือบจะเล่นไปก่อนแล้วแต่ไม่อยาก spoil ตัวเองไงก็เลยรอ เล่นแล้วก็ cast ไปด้วยเลย จะได้เป็นถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรไม่เอาลงก็ได้ คือ เราสนุกของเราคนเดียวกำ เฮ้ยสนุกจริงๆนะเว้ยไปหาเล่นดูเลย อ่ะพยายามเข้าฮะเดี๋ยวมันก็ลงอีกลูกนึง ใครที่คิดว่ามันง่ายนะเล่นเองนะแล้วถ้าเกิดมันง่ายก็ง่ายแหละนะแต่ว่าสำหรับผมมันโคตรยาก เย้ ได้มาแล้ว <coughs> อีก3ชิ้นนะฮะผมว่าผมจะไม่เล่นไอ้เกมฮอกกี้นี่หรอกมันผมว่า ผมสู้ไอ้ผู้ชายคนนั้นไม่ได้ มันต้องมีให้เล่นฮอกกี้แน่ๆที่รักจ๋า ที่รักจ๋า อันนี้ไป ขอโทษขอโทษ
Remember when we were taking that cake decorating class? After that bakery burned down, I had a lot of questions to answer.
โอเค มีอะไรเล่น อีกครับ อ๋อนี่คืออะไรวะ คืออะไรอ๋อต้องหยิบลูกบอลมาใช่ไหม แล้วก็ ใส่ ขึ้นเหยียบด้านบนแล้วกัน เพื่อจะได้ถึง <laughs> จะได้ถึง เอ้า ช้าเลยเหรอ เอ้า ลูกแรกไงล่ะ ความเมฟขิงของเรานี่มัน ไม่มีใครเท่าเทียมได้นะ เจ็บ สวัสดีจ้าที่รักฉันเอากบมาฝากนะ โอเค
I've always wondered what you keep in that musty old basement,
ก็
but I respect your privacy.
ผมว่าตอนนี้ผมปกติแล้วก็ นี่คืออะไรวะเนี่ย Fish Toss เกมโยนปลา ซูมไป
Looks like the rainforests are being cut down. I guess nothing lasts forever, huh?
อ๋อต้องโยนให้หมดใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรครับ จะบอกว่ายากไหมมันยากสัส อุ๊ย ยากจริงนะเว้ย แต่ว่าฝีมือการโยนของผม โหดมาก เอา ล่วงดิ อุ๊ย เฮ้ยลุ้นวะเนี่ยลุ้นนะเนี่ยโอ้ย ไอ้ ก็อันนี้ก็ไม่ค่อยจะตื่นเต้นอะไรมากแต่ก็ แค่ตามเนื้อเรื่อง ตามเนื้อเรื่อง แม่งโยนยากมาก เอ้ย ฟัก ได้แล้วอีกอันนึง อีกอันเดียวนั้นนะ ชูไงล่ะก็ โอเค ถ้าเกิดเสร็จแล้วอาจจะมีอะไรสนุกๆให้เราทำก็ได้นะฮะ ได้มาอีกอันแล้วก็รู้สึกว่าคุณเมียเราต้อง What the fuck กระโดด
You're usually so talkative, but when we're talking about us, you clam up.
เกมนี้น่าเล่นอะเกมนี้
Whack an eel!
แว็กกันเดียว
Aren't these endangered?
They will be when I'm through with them.
ต้องทุบหัว ปลาไหล เอาแค่3ตัวเอง4ตัว เอา ฟัก ผมเริ่มจะงงแล้วเนี่ย โอเค ขอหยิบให้มันสวยๆก่อน โอเค โอเค ไปใกล้ๆก่อนดีกว่าครับ ไกลไปมันเล่นยาก โอเค มาเลย 1ตัว 2ตัว 3ตัวแล้วอีกตัวหนึ่ง 4ตัวโคเวะ เย้ เสร็จละ หมดละ โอ้วันนี้น่าเล่นแต่ผม ไม่ผมว่าผมไม่ดีกว่า เราได้งูมาแล้ว ปลาไหลต่างหากเราไม่ใช่งูอิว อ่ะ
Oh, no, the tank has sprung a leak.
เคีย มันกับ ถังรั่วนะฮะ
My hands are full. Why don't you try to fix that instead?
ก็ต้องไปช่วยใช่ไหมเนี่ย โอเคฮะ ทักษะของเราอยู่แล้ว เราเป็นพ่อหมึกผู้แสนจะใจดี แล้วก็ทำตามที่ What the fuck What the What the fuck ผมต้องขุดรู รั่ว
Here, use these. I don't want them anyway.
We're gonna drown. Drown!
ทำไงวะเนี่ย
Hurry up and plug the hole! The endangered fish are in danger!
ผมเริ่มจะงงผมต้องทำยังไง เฮ้ย น้ำท่วม
We're gonna drown. Drown!
Honey, be careful. Don't drown.
เขาบอกว่าที่รักจ๋าอย่าจมน้ำนะ กูไม่จมกูเป็นปลาหมึก ปาก
Hey, how come that guy hasn't come up for air?
ผมว่าผมต้อง fail แน่ๆเลยอ้า โอเคโอเค โอเคตอนนี้เป็นละต้องรีบละมาได้เลย โอเคฮะผมจะพยายามทำให้ผ่านให้ได้นะ เพื่อจบ part ของอควาเรียมมาแล้ว โอเค เริ่มกันเลยนะฮะ โอเค อ่ะ
Here, use these. I don't want them anyway.
มันไม่เข้าวะ เดี๋ยวผมเสียแล้วเสียแล้ว
Honey, be careful. Don't drown.
We're gonna drown. Drown!
เยอะว่ะ
We're gonna drown. Drown!
เยอะมาก อีกอันนึงอีกอันเดียวอีกอันเดียว
How come that guy hasn't come up for air?
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวดิ อีกอันนึง โอเคได้แล้วฮะอ่านแล้ว
Well, I have wasted enough time here. I've got work to do. When you feel like having a real discussion, find me at the shark tank.
โอเค ก็รู้สึกว่า ภรรยาเราเขาจะ แบบว่าเขาจะแค่อยากมาพาเรามา สนุกสนานกับครอบครัวแล้วก็มาคุยกันนะฮะก็โอเค
Ouch, hey!
จบแล้ว ก็ part นี้จะดูน่าเบื่อหน่อยนะเพราะว่า ก็น่าเบื่อจริงแบบนะก็ยังรู้สึกเหนื่อยนะ โอเค งั้นสำหรับ part นี้ก็คงต้อง